สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินตำบักหุ่งกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อ มาจ้าพี่น้อง น้ำลายแตก เอาบ่
อืมครับ ใครเอามาไว้เนาะ หิวหิว
ลูกข่อยนอนหลับ
ตำกุ้งสดตำกุ้งสด อืม กุ้งสดครับ เอาช้อนมาอย่างเอาจานมาอย่าง ให้มาพี่น้อง มานะ
โดนเราไม่ได้กิน
อืม
สามปีแล้ว
สามปีเหรอ อืมครับครับ อืม อืม กุ้งสดคักเนาะ เผ็ดบ่
จ้ะ
ผักพาย ว่ากุ้งมันมันหน่อยๆนะพี่น้อง ขอเชิญเลย ตำทะเลบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้อแม่นบ่แม่
มันข้าว
ข้าวเดียวหมด ใส่กุ้ง อืม
แม่ใหญ่นั้นมาซื้อตำบักหุ่งเบาหวานขึ้น
เลย
อืม
ตายคาร้านบ่
แต่ แต่ต้นแต่ต้นเหรอ
เดี๋ยว
ทำไมเราแตกออก
ผู้ใด
ข่อยบ่รู้จักแล้ว แต่ว่าข่อยฟ้าวกลับไปกินน้ำหวานก่อนจ้ะ เอาคือต้องไปไปกินน้ำหวานข่อยก็ เหงื่อเราแตกเป็นเม็ดเม็ดใหญ่ๆเลย
คนไทยคือ
แม่นบ่
จักแล้ว
เบาหวานขึ้น
อืม
มื้อเช้าก็กินข้าวอยู่เด้เราอะ
อยู่
อืมแซ่บใช่ปะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่ากุ้งสดมากนี่นะ เอา อืม กุ้งได้ประมาณ
สิบตัว
หวยเกิน ร้อยหนึ่งนี่แม่นบ่เนี่ย
พวกละร้อย ถ้าตำแต่บักหุ่งก็สี่สิบห้าสิบบาท
อืม
อันนี้เขาตำกุ้งสด มันเลย แพงแน่ แพงแต่คุ้มเด้ล่ะ
โดนๆกินเถี่ยไม่ได้กินทุกมื้อหรอก นะแม่เนาะ
คันข่อยบ่คิดอยากแท้ๆข่อยบ่กินเด้พี่น้อง
โดนๆไปพออาหารทะเล พอไอโอดีนนะ
กุ้งนี่ทะเลบ่
กุ้ง แม่นบ่
จักแล้ว กาฬสินธุ์นั่น
อืม กุ้งนี่เรื่องน้ำจืดได้อยู่บ่
จักแล้ว
เอ้า
บ่ได้ดอก อันนี้กุ้งขาว
อืม มันคือกุ้งทะเล อันบ่
ข่อยอยากรู้ว่าเลาเฮ็ดจั่งใดบักหุ่งเลาคือกรอบแท้แม่ใหญ่
แช่เย็น
ยำคำใดก็กรอบเว้ย
สับแล้วแช่เย็น
อืม
แล้วก็ต้องเลือกสายพันธุ์บักหุ่งแบบเนี้ย
แม่นบ่
อืม บ่แม่นซื้อมั่วๆเด้บักหุ่ง
อืม
แขกดำแขก อิหยัง พันธุ์มันถูกไหม
เออ
มันมี มีแต่แต่ละสายพันธุ์มันความกรอบ เมื่อกี้ส่งปลาดุก เมื่อกี้น้องห้ากิโล พอดีแดด <coughs> ปากแห้งสุดยอดเลย
รอบวันศุกร์เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ทันรอบวันศุกร์ก็เป็นรอบวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าวันเสาร์เพชรมีธุระ
เวลาไปส่งสการ
อืม ฟ้าวไปฟ้าวมา เออ
ยัง
โอ๊ยข้างกระไตลั่นอีกแล้ว
ตั้งกระไตล็อกบ่
ลั่นที่นี่เขาที่
อืม <laughs> ลั่นบ่เขาที่เลยตายเลยดิ
อืม
ลั่นหลุดโบกนะ
พี่น้อง พี่น้อง ลูกค้าก็สำคัญ ญาติพี่น้องก็สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เราต้องแบ่งให้ถูก
บ่ไปก็เจ้าก็สิ
เออ
โอ้ย
ลูกบักมงคลคือบ่มาว่า
บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยพ่อใหญ่ ลุงปลายเอา ลุงปลายใช่ไหม พี่น้องบ้านเฮาถือขนาดเลย
ปกติถ้าพี่เพชรพี่ชายเพชรอยู่พี่ชายเพชรก็ไปนะถ้าพี่ชายเพชรไปแล้วเพชรก็บ่ได้เพชรก็บ่ไปนะพี่น้องอันนี้พี่ชายเพชรบ่อยู่เพชรก็ต้องไป
อืม
อืม
เอ้า หยุดจวบจวบเลย ไล่ขี้มูก
ที่เอาของกินไปย้ายน้ำล่ะ ได้ไปแล้วเนาะพี่น้อง ของกินไปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทางบ้านนำ แต่ บ่เฒ่า
แซ่บ
ข้างกระต่ายข่อยเขาที่อีหลีเฒ่า
อืม
เบิ่งหยำเบิ่งทางนี้ก่อน ปกติข่อยหยำทางนี้บ่ได้เด้ข้างกระต่ายข่อยมันค้าง อืม
เขาที่บ่
เออ เอาเฮ็ดจั่งใดวะ
จักแล้วเขาล็อกบ่
เออดังก๊อบเบิ่งนึงเนี่ย
อืม
เจ้าเลย
แซ่บ
อืมปกติหยำทางนี้บ่ได้เลย
เดี๋ยวจะตอนมาหุ้ง
กุ้งหมดอ่ะ
อืม เผ็ด
แต่แต่หน่อยยังเผ็ด
เนี่ยไข่อันนี้เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดเอาบ่
แม่น
ไข่เขาเอิ้นไข่เฒ่าบ่ ออกกินจุๆแน่เนาะ
มันสิเน่า
มันบ่ได้เน่า เจ้าเรียกว่าเป็นบ่
อืม ไม่คิดอยากได้
เคาะนะ
เอาบ่
อืมเคาะเคาะเคาะ เขามึง มันเบาว่าเบาอะ จักเขาเป็นยังไงวะ
ไม่เห็นนี่นี่ นี่นี่มากๆเลย แซ่บพี่น้องจ๋าป๊อด ได้ยินข่าวว่าไปหาสำรวจน้ำท่วมเด้
อืม
น้ำท่วมหมู่บ้าน เป็นจั่งใดล่ะท่วมหลายอยู่บ่
ท่วมหลายแล้ว อันนี้บ่ายโมงอ่ะ ยามมื้อเช้านี่ท่วมคักกว่านี้อีก
ติ
อืมท่วมครึ่งล้อมอไซค์ข้อย เดี๋ยวน่ะ กำลังสิไหลเข้าโรงเรียน
ตอนนี้
อืม
ป๊า
ทางพุ่นนี่ท่วมเด้อ
ป๊าด
ทางภาคถนน
อัน เห็นบ่ลงขายข้าว ท่วม
เพิ่งบก
อืมท่วมเข้าไปในหั้นเพิ่นเลยเดะ
เตี้ย
เออ แล้วว่า
ซอยยายก็ ท่วมคือกันมันเพิ่งบก
น้ำท่วมพี่น้องเพียเพียงหัวเข่าเพีย ครึ่งล้อมอไซค์คิดเบิ่ง ไปเพชรไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า